สวัสดีครับ วันนี้พามาชมทีมงานแอดทางยาวครับ สรวิชญ์ คันนี้ออกจากอู่รุนเจริญการช่างครับ
โอ้หายไปไหนบ้างเนี่ย
ใกล้เสร็จยัง
เนี่ยเหลือวิ่งนี้วิ่งเดียว
อ่ะ ไอเจ้าของรถไปไหนเนี่ย
เจ้าของรถไปไหนไม่รู้
อืม
ยังไม่เจอเลย
เหรออ๋อคิดว่าอยู่นี่
เจ้าของรถก็ไปอยู่วัดมั้งวันนี้วัดจะถมดินกันด้วย เมื่อวานถมเมื่อวานแล้ววันนี้ตัดต้นไม้อีก
อยู่ตรง อยู่ตรงไหน
วัดทางยาวเนี่ย
นี่เหรอ
อ่า
เขาเขาเขามีอะไร ทำบุญ
เมื่อวานมีสิบล้อมาถมดินไง แล้วก็
อ๋อ
วันนี้ตัดต้นไม้กันนะ
อ่า อันนี้ทีมทีมงานเดียวกันเหรอ
เหลือ ใช่ครับ ชุดเดียวกันเนี่ย เหลือวิ่งนี้วิ่งเดียวข้างในเสร็จหมดหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้แปดห้ามัน
ราคา ราคาเป็นไง
หกพัน
โอ้หกพันก็ยังดี
วันนี้นะเขาว่าค่าขึ้นมาหน่อย
อ่ะ อ๋อ รอรถข้าว
เพิ่งไปที่เพิ่งจะเต็มไปเมื่อกี้แหละแล้วข้าว
อ๋อ อ่ะ แวะมาเล่นกับทีมงานเขาหน่อยครับโอ้ ไม่ได้มาน่าจะเป็นปีครับ อ่ะ เอาอีกหน่อย มากันสามคันครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงสักสอง อี พี แล้วกันครับ เพราะว่าข้าวเต็มแล้ว โอ้โห โอ้ ยังสวยเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เจอนานแหม ข้าวเต็มครับ โอ้โห รอรถข้าวอย่างเดียวเลย ไปแล้ว โอ้โห อัดเต็มกล้อง จอดรอรถข้าวครับ เดี๋ยว พบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมครับ คลิปหน้า รอรถข้าวแป๊บหนึ่งครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ